หลายคนตั้งคำถามนะครับว่าทองคำเนี่ยมันจะมีโอกาสขึ้นต่อไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับและจะมีโอกาสปรับตัวลงได้บ้างไหมมั่นใจว่าในวันสองวันนี้นะครับเมื่อ เจ้าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะ ยาวกับยาวใหญ่เนี่ยเกิดการทับซ้อนกันที่ 1,915 นะครับเชื่อได้ว่า สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 27 กรกฎาคม 2566 นะครับเวลาอัดคลิปเป็นที่เวลา 11:30 น.นะครับ ก็มาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะครับก่อนกินข้าวเที่ยงกันนะครับว่า ในช่วงวันนี้จนถึงพรุ่งนี้นะครับแนวโน้มทองคำจะเป็นอย่างไรทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าข่าวเฟดประกาศนะครับก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับทองคำจริงๆแล้วมันก็ควรจะน่าจะปรับตัวลงนะครับแต่ว่าก็มีการปรับตัวขึ้นจนได้นะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องข่าวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็อิงแต่เรื่องของเทคนิคกราฟเป็นหลักนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับทองคำนะครับมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางนะครับทีนี้แหละวันนี้นะครับ มันจะเป็นยังไงต่อนะครับเราจะมีแผนการซื้อขายทองคำกันอย่างไรนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับน่าจะเริ่มมีคนติดเหวเยอะขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าทองคำก็กระชากขึ้นมา ในช่วง 2-3 วันนะครับขึ้นมาก็40 กว่าเหรียญแล้วนะครับ หลายคนตั้งคำถามนะครับว่าทองคำเนี่ยมันจะมีโอกาสขึ้นต่อไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับและจะมีโอกาสปรับตัวลงได้บ้างไหมนะครับจะย่อลงมาได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยว่า ในช่วง วันนี้นะครับจนถึงพรุ่งนี้นะครับทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับ เราก็มาดูภาพรวมกันก่อนนะครับว่าภาพรวมของทองคำตอนนี้นะประกาศอย่างเป็นทางการหรือว่าตอนนี้นะครับทองคำนะมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เทรนขาขึ้นระยะยาว ก็เป็นขาขึ้นด้วยนะครับระยะยาวใหญ่ก็เป็นขาขึ้นด้วยนะครับเมื่อรวมกันแบบนี้แล้วนะครับก็แน่นอนว่าตอนนี้ทองคำนะครับได้กลับตัวมาเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ในเรื่องของการเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์แบบนี้นะครับมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ ในวันสองวันนี้เนี่ยก็คือว่า เทรนนะครับขาขึ้นระยะยาวเนี่ยนะครับกับยาวใหญ่ ตอนนี้นะครับก็มีการเสียสมดุลนะและมีการเกิดการทับซ้อนกันเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับที่จุด 1,915 เหรียญ หลายท่านที่เคยฟังผมมาตลอดนะผมก็ชอบบอกเสมอว่าเมื่อไหร่ที่จุดเปลี่ยนเทรนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นขาลงก็ตามเนี่ยมันเกิดการทับซ้อนกันในกรณีนี้เนี่ยนะครับเทรนขาขึ้นระยะยาวกับยาวใหญ่เนี่ยเกิดการทับซ้อนกันที่จุด 1,915 เหรียญ แน่นอนครับมันย่อมมีนัยยะสำคัญบางอย่างอย่างที่เคยบอกไว้ในคลิปเก่าๆนะแต่ผมพูดในคลิปนี้เอาง่ายๆแล้วกันว่าเมื่อเกิดการทับซ้อนกันแบบนี้นะครับทองคำเนี่ยจะมีโอกาสเกิดขึ้นแบบแรงๆเลยหรือแบบลงแบบแรงๆเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยนะครับจะลงได้เท่าไหร่หรือจะขึ้นได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราก็ติดตามกันต่อไปแต่ตอนนี้เนี่ยผมพูดให้เห็นภาพรวมๆก่อนว่าตอนนี้ภาพรวมๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับฉะนั้นตอนนี้เนี่ยให้รู้ก่อนว่าตอนนี้ทองคำนะครับเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวแล้วก็ยาวใหญ่นะครับเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์นะ โอเค เมื่อทราบแล้วนะครับเมื่อทราบแล้ว ก็มาดูกันต่อว่า ทองคำนะครับที่หลายคนตั้งคำถามว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงมาได้บ้างไหมนะครับอ่ะสำหรับคนที่อยากจะเปิดซื้อนะครับหรือว่ารอซื้อของถูกนะครับ รอเลยครับให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอเลยนะครับที่ราคา 1,971 เหรียญนะครับ1971นะเป็นไม้แรกนะครับไม้ที่2ครับให้ตั้งซื้อครับที่ราคา 1,964 เหรียญนะครับ ไม้ที่3ครับให้ตั้งซื้อครับที่ราคา 1,957 เหรียญนะครับ1957นะแล้วก็ไม้ที่4นะครับ ให้ตั้งซื้อที่ราคา 1,952 เหรียญนะครับก็ทองคำย่อลงมานะครับก็ ตั้งเปิดซื้อ buy limit รอหรือว่าจะช้อนซื้อเอาณขณะนั้นก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะครับอันนี้คือมุมมองว่าทองคำน่าจะย่อตัวลงมาบริเวณนี้นะครับ ทีนี้ แล้วถ้าไม่ย่อนะครับแล้วทองคำขึ้นต่อเลยเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยจะขึ้นไปต่อได้อีกไกลแค่ไหนนะครับก็จากการคำนวณนะครับว่าถ้าเกิดทองคำไม่ย่อลงมาตามแผนนะเพราะว่ามันต้องมีการย่อตัวลงตามธรรมเนียมบ้างนะครับถ้าไม่ย่อลงตามแผนแล้วทองคำขึ้นต่อเลยนะครับตอนนี้เป้าหมายสูงสุดที่ผมมองไว้นะครับก็เกิดเอาไว้ในคลิปเมื่อวันจันทร์แล้วนะครับมองว่าน่าจะมีโอกาสไปแตะ 1991 จนถึง 1,993 เหรียญนะครับฟลุกจริงๆนะครับอาจจะไปถึง 1,999 เหรียญเลยแต่ถ้าเกิดใครฟังเมื่อคลิปเมื่อวันจันทร์เนี่ยผมบอกว่ามีโอกาสไปป้วนเปี้ยนในระดับ 2005 จนถึง 2010 เลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วง 1-2 วันนี้นะครับก็เฝ้าระวังระมัดระวังให้ดีแล้วกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้และต้องจดเอาไว้นะครับว่าตอนนี้นะจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลาง นะครับปัจจุบันนะครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,955 เหรียญ ถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 1,978 เหรียญเนี่ยก็ถือได้ว่ามันก็ไม่ได้ห่างไกลกันเยอะแต่ว่าในค่ำคืนนี้จนถึงพรุ่งนี้เนี่ยนะครับราคาทองคำเนี่ยมันจะย่อลงมาหลุดต่ำกว่า 1955 หรือว่าจะฉีกตัวหนีขึ้นไปเลยนะครับเพราะถ้าเกิดหนีขึ้นไปเลยเนี่ยก็น่าจะไปถึงประมาณ 1,992 เหรียญได้นะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่ามันจะฉีกขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับถ้าฉีกไม่ได้นะครับก็จะย่อตัวลงมาตามที่บอกเมื่อกี้นะครับที่ว่าให้ดักเปิดซื้อ buy limit เอาไว้นะครับ โอเค มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมสำหรับคนที่อยากเปิดขาย sell นะครับก็ ตั้งเปิดขาย sell stop รอไว้เลยนะครับก็จุดเมื่อกี้แหละนะครับก็คืออยู่ที่1971นะครับให้ตั้งเปิดขาย sell ไม้แรกนะครับ ผมเปลี่ยนดีกว่าผมให้ตั้งเปิดขาย sell ที่1973ดีกว่า หลุดต่ำกว่า1973ลงมาได้นะครับลองเสี่ยงเปิดขาย sell ดูนะครับแล้วก็กินกำไรสั้นๆนะครับที่ประมาณ1969จนถึง1970นะครับประมาณ 3-4 เหรียญนะแล้วก็ให้ตั้งเปิดขาย sell เพิ่มอีกที่1969นะครับหลุดลงมาได้นะครับก็มารอกินกำไรเนี่ยนะครับที่ประมาณสัก1962จนถึง1964นะครับแล้วก็ให้ตั้งเปิดขาย sell เพิ่มเนี่ยที่1964นะครับหลุดลงมาได้นะครับก็มารอกินกำไรเนี่ยที่ประมาณสัก1956จนถึง1958นะครับแล้วหลุดต่ำกว่า1956ลงมาได้นะครับก็เสี่ยงเปิดขาย sell เต็ม limit เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า1956ได้นะครับแน่นอน1955เนี่ยหลุดแน่นอนอยู่แล้วนะครับมันก็จะกลายเป็นเทรนขาลงระยะกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นแล้วก็ลอง นำไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ใครอยากจะซื้อก็เล่นตามแผนที่ซื้อใครอยากจะเปิดขาย sell ก็เล่นตามแผนขาย sell แล้วกันนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับน่าจะไม่มีแล้วนะครับสำหรับ Gold Spot นะเพราะว่าผมก็พูดควบคุมหมดแล้วแหละนะครับแต่มั่นใจว่าในวัน2วันนี้นะครับเมื่อ เจ้าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะ ยาวกับยาวใหญ่เนี่ยเกิดการทับซ้อนกันที่ 1,915 นะครับ เชื่อได้ว่าน่าจะมีการเคลื่อนไหวแบบรุนแรงในช่วง 1-2 วันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ใครที่เทรดทองคำอยู่นะ ก็ระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วกันนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของทองแท่งกันบ้างนะครับ ในส่วนของทองแท่งนะครับก็แน่นอนนะครับ ผมบอกมาตลอดนะครับว่าทองคำเนี่ยถ้ามันยังไม่ผ่านด่าน 32,100 บาทนะครับ ก็ทองคำก็ยังเป็นขาลงเสมอนะครับ นี่ก็ยังไม่สามารถผ่านด่าน 32,100 บาทขึ้นไปได้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ ทองคำมันก็ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่ามันขึ้นไปสูงสุดเนี่ยประมาณสัก 32,060 70 บาทนะครับ แล้วยังไม่ผ่านก็ถูกตบกลับลงมา ตอนนี้ก็ราคาทองแท่ง 96.5 เนี่ยก็เคลื่อนไหวที่ 31,800 จนถึง 31,850 บาทประมาณนี้นะครับ แนวโน้มนะครับบอกเลยนะครับ มีหลายคนถามกันเข้ามาเยอะว่า เรื่องค่าเงินบาทนะครับ มันแข็งค่าขึ้นนะ ค่าเงินบาทนี่ เจ็บหนักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยมันอยู่ในระดับประมาณสัก 34.5 เนาะ ตอนนี้เหลือประมาณ 34.0 นะครับ ก็แข็งค่ามาเกือบ 40 ตังค์นะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม ทองไทยนะครับ 9.5 เนี่ยมาถึงได้ปรับตัวลงเยอะนะครับ อ่ะทีนี้ วิธีแก้ของคนเล่นทองแท่ง 96.5 นะครับ ก็ บอกเลยว่าตอนนี้นะครับยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ แล้วมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงต่อด้วยนะครับ จากราคาตอนนี้เนี่ยวิ่งป้วนเปี้ยนที่ประมาณ 31,850 นะ ถ้าเอาจากการคำนวณเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสจะไหลลงต่อได้ถึงประมาณสัก 31,700 จนถึง 31,750 บาทนะครับ มีโอกาสไหลลงไปตรงกรอบนี้เลยนะครับ แล้วถามว่า มีโอกาสจะ rebound ขึ้นไปได้บ้างไหมนะครับ โอเคแหละ มันก็ต้องมี rebound อยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะ rebound นะ เอาตามความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ จะ rebound ขึ้นได้ไม่ได้เนี่ยนะครับ จะไปต่อได้ไม่ได้เนี่ย วัดกันที่จุดจุดเดียวเลยก็คือ 31,950 บาท 31950 นะครับ ถ้าเกิด rebound ทะลุ 31950 ขึ้นไปได้ ชาวดอยก็ยังหายใจได้ต่อนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยก็จะมีแรงซื้อระยะสั้นเข้ามานะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบด่าน 32,100 บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้ายังไม่ผ่านนะ ยังไม่ผ่าน 31,950 นะครับ บอกเลยว่าทองคำปรับตัวลงต่อนะ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ ประมาณ 31,700 จนถึง 31,750 บาทเนี่ยนะครับ น่าจะได้เห็นนะครับ ฉะนั้นก็ลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ ฉะนั้นทะลุ 31,950 บาทขึ้นไปได้นะครับ เสี่ยงเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปเลยนะอย่าลืม แต่ถ้าเกิดตอนนี้ทองแท่งเล่นอะไรดีนะครับ ก็ต้องลองเสี่ยงเล่นฝั่งเปิดขาย sell ก่อน นะครับ เพื่อรอดูว่ามันจะไหลลงไปถึงประมาณ 31,700 ถึง 31,750 บาททำกำไรตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันทะลุ 31,950 บาทขึ้นไปได้ ก็ค่อยตัดขาดทุนหรือว่า stop loss ออกไปนะครับอ่ะผมก็มาสรุปให้เพียงแค่นี้นะครับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของโบรกสปอนเซอร์นะครับ ก็อย่าลืมเขาตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับ ให้ เครดิตโบนัสเพิ่มอีก 50%นะครับ ฝาก 5,000 เหรียญได้เงินเพิ่มอีก 2,500 นะครับ ฝาก 10,000 ได้เพิ่มอีก 5,000 นะครับ ฝาก 15,000 ก็ได้ 7,500 นะครับ ฝาก 20,000 ก็ได้เงินเพิ่มอีก 11,000 เหรียญเลยนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยละกันนะครับ พบกันใหม่ครับในวันจันทร์ครับกับรายการหมอดูทองคำครับ สวัสดีครับ